วัสดีนะคะ วันนี้ก็พามาชมนะคะ เป็นทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองแล้วก็สายพันธุ์ยาวลิ้นจี่นะคะ อยู่ในไซส์เข่งเบอร์สี่นะคะ วันนี้นะคะเราก็รีวิวการจัดส่งนะคะ เราคัดต้นไม้นะคะ เป็นทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองแล้วก็สายพันธุ์ยาวลิ้นจี่ในไซส์เข่งเบอร์สี่จะส่งให้ลูกค้าแบบเหมากลองไปรษณีย์นะคะชุดนี้นะคะ เดี๋ยวแนะนำกันก่อนเลยนะคะ ชุดด้านหน้าเข่งสีดำนะคะ เข่งสีดำเบอร์สี่ ทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองนะคะอ่าสวยมากนะคะ ชุดนี้เข่งละหนึ่งพันบาทเท่านั้นนะคะ ต้นไม้แบบสวยมากกระโดงโคนต้นอวบอ้วน สมบูรณ์แข็งแรงพร้อมปลูกเลยนะคะ ชุดนี้ดูโคนต้นนะคะ ชุดนี้นะคะ หมอนทองเข่งละ หนึ่งพัน บาท จากราคาปกติ สองพัน บาท เราลดโปรพิเศษนะคะ ช่วงก่อนสิ้นปีนี้เหลือเข่งละ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองเข่งเบอร์สี่นี่ดูโคนต้นนะคะโคนต้นบึกมากนะคะ สวยมาก พุ่มเขาสวยมาก เป็นแบบทรงกระโดงทั้งหมดเลยนะคะ นี่พุ่มกว้างพุ่มแม่เลยนะคะ กิ่งแบบโตมากแล้วด้วยนะคะ แค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ ชุดนี้ทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองนะคะอ่ามาฝั่งนี้นะคะ มาฝั่งนี้เข่งเบอร์สี่เหมือนกัน แต่เข่งจะเป็นสีสีแดงสีเขียวเนี่ยนะคะอ่าชุดนี้จะเป็นทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่นะคะ ราคาปกติก็ สองพัน บาทนะคะ วันนี้ก่อนสิ้นปีนี้เราไม่ขาย สองพัน บาท เราขายแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ ชุดโปรนะคะ ยาวลิ้นจี่กระโดงเสียบยอดต่ำนะคะ ทรงพุ่มสวย ทรงพุ่มเตี้ยนะคะ ทรงพุ่มเตี้ย สมบูรณ์แข็งแรงพร้อมปลูกเลยนะคะ กิ่งก็จะสวยมากแบบนี้นะคะ ลำต้นก็จะโตแข็งแรงแบบนี้ดูโคนต้นนะคะ โคนต้นแบบล่ำบึกโตมากนะคะ โตมากเลย ดูฝั่งนี้นะคะ อ่าโคนต้นจะโตทุกต้นเลยนะคะ ชุดเข่งอ่า หนึ่งพัน บาทนะคะ สายพันธุ์ยาวลิ้นจี่กระโดงเสียบยอดต่ำนะคะ แล้วก็หมอนทอง หมอนทองนะคะเขาจะมีไซส์ที่ปลายยอดดูแล้วเขาจะโตกว่าสูงกว่านะคะ เพราะว่ายาวลิ้นจี่เราจะเสียบยอดต่ำ หมอนทองก็เสียบยอดกลางนะคะ ยอดกลางปกตินะคะ นี่ยาวลิ้นจี่เราจะเน้นตรงที่เขาเป็นพุ่มแม่นะคะ กิ่งจะกว้างนะคะ กิ่งจะกว้างแบบนี้เลยเนี่ยทรงพุ่มนะคะ อันนี้คือหนึ่งต้นนะคะ อันนี้คือหมอนทองหนึ่งต้นเหมือนกัน อันนี้คือยาวลิ้นจี่หนึ่งต้นเหมือนกัน ลูกค้าสังเกตดูนะคะ พุ่มจะกว้างมาก พุ่มจะเตี้ย พุ่มจะกว้างเนี่ย กิ่งจะอยู่ต่ำมากเลยนะคะ กิ่งจะโตมากด้วยดูนะคะ ยาวลิ้นจี่ อันนี้แค่เข่งละ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นดูนะคะ นี่พุ่มแบบสวยมากเลยนะคะ กระโดงแบบสวย เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนี่นะคะ ให้ดูชัดๆ อันนี้ปลายยอดนะคะ ตั้งแต่ปลายยอดลงมาด้านล่าง อันนี้เป็นทรงพุ่มแม่ เหมือนกัน พุ่มนี้ก็เหมือนกันนะคะ อ่า ปลายยอดนะคะ สวยมากนะคะ แบบกระโดงสีทิศกระโตกระโดงหมุนกลมเลยนะคะ ยาวลิ้นจี่ชุดนี้นะคะ เข่งละ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ add ไลน์แจ้งทางไลน์ได้เลยนะคะ ยาวลิ้นจี่แล้วก็หมอนทองเข่งเบอร์สี่ชุดนี้นะคะ ใส่กล่องเคอรี่หนึ่งกล่องใส่ได้หนึ่งเข่งค่าส่งกล่องสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่าส่งจะแพงกว่าแบบไซส์ถุงแบบนี้หนึ่งร้อยบาท เพราะว่าต้นไม้ไซส์เขาจะโตกว่า เข่งก็จะโตกว่าน้ำหนักก็เยอะกว่า ต้องเป็น สอง เอ็กซ์ แอล กล่องสองเม็ดแล้วก็ สอง เอ็กซ์ แอล นะคะอ่าค่าส่งหมอกล่องไปรษณีย์หนึ่งกล่องจะใส่ได้อยู่ที่แปดเข่งนะคะหนึ่งถึงแปดเข่งนะคะ ไม่ถึงแปดเข่งเลยนะคะ ส่งรถกระบะรั้วหนึ่งคันใส่ได้อยู่ที่หนึ่งร้อยเข่งนะคะ ไม่เกินหนึ่งร้อยเข่ง หนึ่งถึงหนึ่งร้อยเข่งนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ทุเรียนชุดโปรลดชุดนี้นะคะ ท่านไหนที่พื้นที่ยังไม่พร้อมสามารถโอนจองเอาไว้ได้นะคะ ชุดนี้นะคะโอนจองไว้ได้เลย เราเลี้ยงไว้ให้นะคะ แต่โอนจองเราก็จะรับเลี้ยงไว้ให้ชุดนี้ไม่ต่ำกว่าสามสิบเข่งขึ้นไปนะคะ เราก็รับเลี้ยงไว้ให้ ต่ำกว่านั้นเราก็ไม่รับเลี้ยงนะคะ เพราะว่ามันต้องจัดเป็นเป็นร่องนะคะ ไว้เป็นร่องแล้วก็ติดป้ายชื่อนะคะผูกเชือกเอาไว้ ไม่งั้นก็ลูกค้าที่เข้ามาก็จะคัดออกไปเรื่อยๆแบบนี้เราก็จะดูแลไม่ไม่ทันนะคะ เมื่อมาดูแล้วก็ลงไปแล้วแบบนี้ถ้าสี่เข่งห้าเข่งนะคะ อ่าลูกค้าท่านไหนที่สนใจชุดนี้ก็ add ไลน์เข้ามาแจ้งทางไลน์ได้เลย ต้นไม้สวยๆ อ่าแบบนี้นะคะ สอบถามได้เลยนะคะ